ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าการที่ทั่วโลกจะมาใช้เงินบาทไทยอ่ะเราเอาอะไรมา ค้ำประกัน นะ ปกติเขาจะมีเงินทุนสำรองก็คือเป็นทองคำใช่ไหมฮะ ที่นี่ เราประกาศว่าประชาชนของคนไทยเนี่ยคือมนุษย์ทองคำวินัย นะมีมูลค่าคนละ12ล้านบาทนะเหตุที่มีมูลค่า12ล้านบาทเพราะว่า ประชาชนเนี่ยอยู่ในวินัยที่ต้องซื้อขายในระบบการค้าพอเพียงคิดซึม ไอ้ระบบการค้าพอเพียงคิดซึมนี่แหละครับ แต่มันทำให้ เกิดการค้าที่ สร้างมูลค่าเวลขึ้นมาได้ นะสร้างมูลค่าที่เป็นเวลขึ้นมาเป็นมูลค่าขึ้นมาได้เพราะการซื้อขายกันอยู่ตลอดเวลา การสร้างเมือง นะฮะ มันทำให้อุตสาหกรรมทั้งหลายมันเกิด ทุกอุตสาหกรรมทุกประเภทเกิดหมดเพราะมันต้องสร้างเมือง มันเกิดการบริโภคภายในอย่างมาก การซื้อขาย สะพัดกันตลอดเวลา เกิดเป็นเวลขึ้นมาได้เลยไอ้เวลเนี่ยมันเป็นมูลค่ามันมีมูลค่า และมูลค่าของมันเนี่ย มันมาค้ำประกันในเงินบาท ได้นะ แล้วเวลต่างๆเวลาสร้างเป็นเมืองขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เอามาค้ำประกันได้อีก สามารถออกเป็นเหรียญได้เลย สร้างเหรียญขึ้นมาได้เลยฮะ นะที่นี่จะเรียกเหรียญธรรมขันธ์ นะก็เรียกว่าให้หมู่บ้านหนึ่ง เป็น หนึ่งเหรียญ เพราะหมู่บ้านหนึ่งจะต้องมีทองคำที่ลูกบ้านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะ ก็ทองคำนั้นเอา 10% อีก 90% นั้นใช้ระบบการค้าพอเพียงคิดซึม เพื่อจะสร้างเวลอีก 10% นั้นซื้อทองคำจริงๆ มาแล้วทองคำนั้นมาพิมพ์เป็นตัวอักษร ทองคำนั้นมาปั้นมาหล่อเป็นตัวอักษรเป็นทองคำมาหล่อเป็นตัวอักษรนี่อ่านได้เป็นพระธรรมขันธ์นั่นเอง แล้วต้องมี 84,000 หมู่บ้าน ประเทศไทยมีแค่ 70,000 กว่าหมู่บ้านยังเหลืออีก 10,000 หมู่บ้าน 10,000 หมู่บ้านนั้นอยู่ที่ลาวเขมรพม่า ตรงนั้นก็จะมารู้รวมกับประเทศไทยนั่นเองเพราะนั้น มันจะเป็นทั้งทองคำจริงๆแบ็ค นะจากหมู่บ้านต่างๆกับสินทรัพย์ที่ซื้อขายกันจนเป็นเวลขึ้นมาจากมูลค่าซื้อขายการบริโภคภายในประเทศที่สร้างเมืองใหม่ มันก็เป็นเวลขึ้นมาเกิน 90% อ่ะที่ คือทองคำจริง 10% ไอ้การซื้อขายจากระบบพอเพียงคิดซึม 90% อ่ะที่ทำข้อตกลงกันอ่ะ มันเป็นเวลขึ้นมามูลค่าขึ้นมาแทนได้เลยก็เผลอมันจะมากกว่า 90% อยู่ ดังนั้นมันจึงเป็นสินทรัพย์ที่มาค้ำประกันที่เราจะออกเหรียญนะ ออกเหรียญธรรมขันธ์เนี่ย เมื่อเหรียญธรรมขันธ์ออกมาแล้วเนี่ย ก็สามารถแตกเป็น อะไรก็ได้ไปเล่นในเกมไปเล่นในโลกไอ้ ไอ้โลกดิจิตอลอ่ะเป็นเงินดิจิตอลอ่ะไปเล่นกันได้ นะอันนี้แจ้งให้ทราบเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีผู้ มาต่อยอดเองว่าเฮ้ย ผมได้สร้างวางรากฐานไว้ให้แล้ว วางโครงสร้าง ที่มั่นคงแข็งแกร่ง มี back ที่ดีไว้แล้วนะ โดยการสร้างมูลค่าให้ประชาชนมีมูลค่า 12 ล้านบาท โดยมีระบบการค้าที่มันสร้าง wealth ขึ้นมาได้ ด้วยระบบแบบมีวินัยไงจึงเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนั่นเองมันจึง เพราะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่ะเพราะวินัยนี่แหละมันทำให้เกิด wealth ไง wealth มันก็มีมูลค่าขึ้นมาแล้วอ่ะ มันเมื่อค่าขึ้นมาแล้วสามารถที่ออกเหรียญอะไรก็ได้ แล้วก็ประเทศอื่นๆที่มีเงินอยู่ก็ต้องมาซื้อเหรียญของเรา มันเหรียญของเราเป็น stable coin อ่ะ นะ มีความมั่นคงกว่ามาถือเหรียญของเรานะหรือมาถือสกุลเงินบาท ก็ได้ มีทั้งถือสกุลเงินบาท มีทั้งเป็นเหรียญออกมาก็ได้ มีให้เลือกอ่ะพูดง่าย และนี่คือเรื่องราวใหม่ที่เราต้องเรียนรู้กัน ในตอนลึกๆต่อไป ก็มาเกริ่นให้ทราบก่อนนะครับเพียงเท่านี้ ขอเชิญดูคลิปอื่นเป็นตอนต่อไปครับ